สวัสดีค่ะร้านอุปกรณ์ยิงปลาราคาถูกนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดู ปืนสีดำนะคะ เป็นไกกล่องธรรมดาชุดนี้ราคา พันห้าร้อย นะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ จะมีสีขาวสีดำนะคะ เป็นไม้สนนอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานพ่นสีนะคะ ไม่มีลายนะคะ จะเป็นงานพ่นสีดำ ดำมันนะคะ ฝังรางจมทุกตัวนะคะ รางสวยนะคะ ไกกล่องไกนิ่มยิงง่ายนะคะ ของแถมก็มีเหมือนเดิมนะคะ มีลูกดอกให้ลูกนึงนะคะ กระบอกเอ็นพร้อมเอ็นให้ แล้วก็จะมียางยิงให้ชุดหนึ่งนะคะ ไปถึงก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ จะเป็นรางสีขาวนะคะ แกนกลม ที่มัดยางจะเป็นแกนกลมสแตนเลสแกนตันนะคะ มีส่งของทุกวันนะคะ วันนี้ส่งสามตัวนะคะ สีดำ ก็ส่งของเรื่อยๆนะคะ ส่งทุกวันนะคะ นะคะ เป็นงานราคาถูกนะคะ ไกกล่องราคาถูก พันห้าร้อย ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ อุปกรณ์ครบชุดนะคะ ลูกดอกสั่งเพิ่มได้นะคะ ยางยิงก็สั่งเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะ ยิงปลายิงหนูได้นะคะ ชุดนี้จะเป็นรางสีขาว ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเอามาให้ดูกันนะคะ ส่งของทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ